เฮ้ยอะไรเข้าหูอ่ะมิวช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนเป็นไรอ่ะ อะไรที่มันเข้าหู เออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อสิ่งแปลกปลอมเข้าหู เมื่อน้ำเข้าหูให้ตะแคงหูข้างที่มีน้ำเข้าลง แล้วกระโดดให้น้ำไหลออกมา ซึ่งร่างกายจะขับออกมาเอง ถ้าไม่ออกมาภายใน หนึ่งถึงสอง วันควรรีบปรึกษาแพทย์ หากแมลงเข้าหูให้ตะแคงหูไปทางที่มีแสงสว่างหรือฉายไฟฉายเข้าไป แมลงจะตามแสงออกมา หากเป็นแมลงที่ไม่ชอบแสงสว่าง ควรรีบไปพบแพทย์โดยทันที
โอ๊ยงูกัด มีคนโดนงูกัด ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มีคนโดนงูกัดที่โรงเรียนจอมทองค่ะ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกงูกัด หนึ่ง โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อหาโรงพยาบาลที่รักษาพิษงูได้ และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล สอง ให้บริเวณที่ถูกกัดนั้นอยู่ต่ำกว่าหัวใจ สาม เพื่อการไม่ให้พิษแพร่กระจาย ให้พันด้วยเชือกหรือผ้าเช็ดหน้า เหนือที่ถูกกัด สิบ เซนติเมตร ภายใน สิบห้า นาที
ฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่นอกใจแฟนถ้าไม่นอกใจแฟนฉันฝากขาลงมาเลย ไอ้หมิงมึงอย่าตอแหล โดนฟ้าผ่า
สวัสดีหนึ่งหกหกเก้าค่ะ พบคนถูกฟ้าผ่าหน้าโรงเรียนจอมทอง ขอรถ ซี พี อาร์ ด่วนค่ะ
โอ้ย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 
การปฐมพยาบาลเมื่อถูกฟ้าผ่า หนึ่ง ย้ายผู้ป่วยไปยังที่ปลอดภัยจากฟ้าผ่า สอง เขย่าตัวหรือเรียกชื่อเช็คว่าผู้ป่วยมีสติหรือไม่ สาม หากไม่มีสติให้เริ่มปั๊มหัวใจทันที
โอ้เดี๋ยวก็แต่
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อสิ่งแปลกปลอมเข้าตา ให้เปิดน้ำให้น้ำไหลสิ่งแปลกปลอมออกมาจากตาเอง อย่าเอามือถูออกเด็ดขาด
ฮ้อนอย่างมาฮ้อนอีล่ะหัว
การปฐมพยาบาลเมื่อเป็นลมจากแดด หนึ่ง ให้ย้ายผู้ป่วยเข้าที่ร่มและอากาศโปร่ง สอง ถอดเสื้อออกเช็ดตัวให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายตัวขึ้น สาม พัดร่างกายเพื่อให้อุณหภูมิลดลงและคอยดูอาการ หากไม่ดีขึ้นภายใน สามสิบ นาทีให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
อ๋อโอ้ยโอ้ย
คุณหนูเป็นอะไร โอ้พึ่ง
เออโดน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 ผึ้งต่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง อ้ามาล้างมือล้างมือ อ้าล้างมือล้างมือ เออคนละกัน
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกผึ้งต่อย หนึ่ง ใช้บัตรขูดผิวหนังเพื่อเอาเหล็กในออก สอง ล้างบริเวณที่ถูกต่อยด้วยน้ำสบู่ให้สะอาด
เป็ดไปปั๊มน้ำมันเป็ด จะอ้วกเหรอจะอ้วกเหรอ เอาน้ำบ้วนปากด้วย
การปฐมพยาบาลเมื่อเมารถ หนึ่ง ปลดกระดุมเสื้อหรือเข็มขัดที่แน่นให้คลายให้รู้สึกสบาย สอง หากจะอาเจียนอย่าฝืนให้อาเจียนใส่ถุงพลาสติก สาม หลังอาเจียนแล้วบ้วนปากให้สดชื่น เมื่อรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ให้นอนพัก
โอ๊ย โอ๊ยอุ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
ตอนเดียวก็ตัด
อ่า
การปฐมพยาบาลเมื่อศีรษะถูกกระแทกแบบไม่หนัก เมื่อเกิดแผลเล็กๆ ให้ทายาฆ่าเชื้อ หรือถ้าหัวโน ให้ประคบด้วยน้ำเย็น แล้วจึงให้พักผ่อน การปฐมพยาบาลเมื่อป่วยเป็นไข้ หนึ่ง เมื่ออุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น ร่างกายจะใช้พลังงานและน้ำ เพื่อปรับอุณหภูมิให้กลับมาปกติ จึงต้องดื่มน้ำให้มากๆ ป้องกันการขาดน้ำ สอง เช็ดตัวให้ทั่วจนกว่าไข้จะลดลง หากผ่านไปนานแต่ไข้ไม่ลดลง ให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อผิวไหม้จากของร้อน ใช้น้ำเย็นช่วยลดอาการแสบและบรรเทาความเจ็บปวด หากเกิดตุ่มพองอย่าเจาะให้รีบปรึกษาแพทย์ อย่าใช้ยาสีฟันกันล่ะ